สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Next Step Channel วันนี้จะมา drop แคปซูล VR ให้ดูนะครับ ว่าจะทำนานแล้วคลิปเนี่ย มันเป็นแคปซูลนี้นะแต่เปิดให้ดูก่อน เนี่ย บางทีมันได้ถึง 2-3 เม็ดเลยนะครับ แคปซูลตาหนึ่ง เหมือนรูปปกผมอะผมได้ 3 เม็ด มันจะได้ผสมกับแคปซูลนี้มานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหน ก่อนอื่นเลยต้องมาเมืองนี้นะครับ แล้วออกประตูนี้นะครับ ตรงสไลเดอร์นี้นะครับ หรือไม่ก็อีกประตูหนึ่งข้างๆกันเนี่ย นี่ครับ แล้วก็มาทางนี้เลยครับ รถไม่แรงก็เอารถมาเวลได้นะครับ เอารถมาเก็บเวลกันได้นะครับ ตัวนี้ ผม drop มานานแล้วแหละ แต่ยังไม่มีเวลาทำคลิปตัวนี้ ตอนนี้ผมก็มีแฟนเพจแล้วนะครับ ใครที่ต้องการดูผมไลฟ์สด stream สด แบบพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้ก็ฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ผมลงลิงก์ไว้อยู่ ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้อยู่นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วใน Facebook เอ้ย ไม่ใช่ใน YouTube นี่ครับ ตัวนี้ครับ ดีไซเนอร์วิกลจริต นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาวิ่งให้ดู รถไม่แรงมันก็ผ่านอ่ะ 300 ก็ผ่านแล้ว แรกๆมันจะให้เราวิ่งไปก่อนนะครับเนี่ย ใบวัวไม่ต้องกดนะครับ อันนี้ผมไปทำคอนเทนต์มาผมเลยกดใบวัวเนี่ย ผมต่อจากคลิปแบทแมนอ่ะ
คดีนี้ฉันอุกจะกันสะเทือนขวัญประชาชีไปจากคืนนั้นเธอมาชนแก้วแล้วเธอก็หายไปรา
ผมไปทำคอนเทนต์เหวี่ยงรถแบทแมนมาไง
โมเสน่ห์และทิ้งฉันไปไม่ปราณีสรุปเธอไปกับใครและกันที่บาลี
นี่ต้องมาทางนี้นะครับ อย่าไปตามลูกศรนะครับ
ตัวเธอก็ลายทักเพราะฉันเริ่ม
ในลูกศรให้เรากลับเราไม่ต้องกลับครับ
มายนักพอฉันจะคลาย
เราตรงมาเลยครับ
มาทายทักมาบอกว่าเหงามาบอกว่าเพ้อบอกว่าอยาก
เดี๋ยว GPS มันจะหาเส้นทางใหม่ให้ครับ
รักหัวใจคนไม่ใช่ผนังนะไอ้คำว่ารักก็ไม่ใช่ทองต้องซ่อนตรงหลังพระ That's why ไปมาให้ความหวังนี่มันอีหยังว่าคดีร้ายแรงสายต้องตัดสินจนเลยเป็นผู้ต้องขัง
วิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ drop หรือเปล่า ถ้าใคร drop ตัวเพชรดำที่ผมบอกเบื่อแล้วก็มา drop ตัวนี้ได้นะครับ แคปแตกง่ายครับ แต่ปรับมาใหม่ไม่รู้ง่ายหรือเปล่า ตามจริงได้ทีละ3เม็ด วิ่งในหนึ่ง เอ้ยวิ่งใน3รอบมันต้องได้1ใน3อ่ะ3รอบมันต้องได้หนึ่งครั้งอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่เม็ดตอนนั้นนะ บางทีได้3รอบติด4รอบติด5รอบติดก็มีครับ รวย แต่มันรอบนึงนานนะครับ ใช้เวลา
ยอมมอบใจเพราะความคิดถึงรอเธอไว้หมดแล้วทะเบียนสมรสกับนายอำเภอก็รอเธอจบแล้วประเทศสินสอดร้องไห้เธอกอดมือถือสุขแล้วกุชชี่เจลบุกกันเลี้ยงรอเธอหลายคนแล้วตามกฎแล้วว่าทำนองคลองธรรมจำเลยรักจะอยู่เรือนหอแทนกันอยู่เรือนจำโซ่ตรวนจะกลายเป็นสร้อยคอทองคำและจะมีศาลผู้พิพากษาอยู่เรือนหอจองจะไม่ต้องมีคำอนุญาโตตุลาการไม่ต้องไปยื่นอุทธรณ์และปล่อยให้ฟ้าเป็นพยานว่าพัฒนาของเราแน่ใจจะหาใครจะจำเลยรักต้องการสิ่งใดแค่บอกมาเลยจะหาให้จนกว่าจะหาไม่
น่าจะเป็น10 นาทีได้อยู่ นานไม่นานมันอยู่ที่เราครับ ไม่ได้อยู่ที่การวิ่งตรงนี้หรอกครับ ต่อไปมันจะเป็นการชนบอสนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะ คือมันเป็นการผสม quest อะ คลิปที่แล้วก็ขออภัยนะครับเพลงดังไปแต่คลิปนี้ผมจะใส่เพลงเบาๆพอครับ โอ้โห ใครจะร่วมโดเนทก็มาร่วม stream ใน stream ได้นะครับ สิริอ่านเด้อ โปรโมทช่องโปรโมทอะไรกันได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นรายการมือพารวยกล้วยพาจนนะครับ EP 3แล้ว มาถึงตรงนี้ปึ๊บวนกลับมาหรือจะกดตัว J ก็ได้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะให้ชนบอสเองครับ
ธรณีนี่นี้เป็นพยานจะไม่เจ้าชู้ประตูดินให้เหมือนกับคำพังเพยทักเพราะว่าใจมันถูกเกินไปเกินจะให้ใครชมเชยนักจะรักให้มากที่สุดให้เหมือนกับใจไม่เคยรักสุดท้ายสัตว์รู้ตัวดีว่าสารเองอยากจำเลยรัก
จุดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางทีจุดก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้นะครับ จุด แต่ทางมันไปได้หมดครับ มันไม่ยากครับ ได้เวลเยอะด้วยนะ ได้ทั้งเวลคนเวลรถ ลองมาวิ่งกันดูได้ครับ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นการชนบอสนะครับ เนี่ยจะช้าจะเร็วมันอยู่ที่ตรงนี้เลยแต่ต้องระวังบอสปั่นนะครับ เห็นไหมหลอดฟ้าเมื่อกี้คือบอสถ้ามันเต็มมันจะปั่นนะครับ ใครมี buff torque หรือลด torque เยอะๆยิ่งดีครับ น่ะ มันจะปั่น ปั่นทีหลอดลดเยอะนะครับ เห็นไหมซ้ายมือ ชนบอสลด 7,000 นะเห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ drop อะไรบ้าง แต่มันขับกวนตีนนะครับ ทนความกวนส้นตีนมันหน่อยนะครับ บอสเยี่ยเนี่ย มันขับเร็วด้วยนะครับ มันขับเร็วด้วยนะครับ นี่แหละครับ ผมก็เก็บเวลรถจากตรงนี้แหละครับ ขอบัคทอล์ก GM เอา มันขับกวนตีน บัมไปเลย ช้าแล้วรอบนี้ผมช้าแล้ว ผมชนไม่ต่อเนื่อง มันขับกวนตีนอ่ะ ปัน นี่ไง ดีนะกูไม่เอ็กเข้าไป หลอดใกล้เต็มเราต้องออกนะครับ โอ้โห ไม่โดนเฉย ว่าวเฉย ชนไปเรื่อยๆครับ เวล 45 ขึ้นไปมั้ง ถึงจะชนไหวอ่ะ 40 ไม่น่าไหว น่าจะชนไม่แตก เวลาน่าจะหมดก่อน สำหรับคนที่จะมาเอาค่าเลเวลคืนนะ เสียค่าไปคูณไปเยอะเลย เวล 50 มาเนี่ย นี่ครับ ลองดูลองดู หรือใครดวงดีทางเพชรดำก็ไปลองดูลองดูได้ครับ ไม่เสียหายครับ เราไม่ได้เสียตังค์เรามาวิ่งฟรีๆครับ มีแต่หาตังค์ครับ เดี๋ยวถ้าเราไม่โดนมันปั่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้มันปั่นสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะแก้ยังไงถ้าเราโดนปั่น เดี๋ยวจะมาลองโดนปั่นให้ดูสักครั้งหนึ่ง ปั่น นี่ไง หลอดรถเยอะนะ เห็นไหม จากเขียวมาเหลืองเลย แล้วก็มาเฉียวรถเลยครับ เฉียวรถก็ขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ ถ้าหลอดมาลดเราก็มาเฉียวรถเลย ถ้าคนเน้นเลเวลอ่ะ ถ้าคนเน้นเลเวลก็ทำให้หลอดเขียวก่อนชนแตกนะครับ ช้าละ มัวแต่คุยกูช้าละ กูช้าละ ติดบูทตามมันบ่อยๆครับ ตามมันช้า ตามมันยากครับไอ้เหี้ยนี่ ขับกวนตีน เบรก เบรก มันจะปั่นเราต้องอย่าไปใกล้มัน ถ้ามันจะปั่น นี่นะครับ ใกล้แตกแล้วครับ โอ้โห โดนดักปั่น เดี๋ยวเราเฉียวรถแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เขียวครับ
ลำบากแต่มันหายมันหาไม่ได้ง่ายรู้ว่าอันตรายแต่อยากจะได้ right now อยากให้เธอมานอนในแค่สาย
ใกล้แตกแล้วครับ
right now ฉันน้ำตาที่ไหลออกมาถ้าไม่ไหวก็ถอยออกมา
เนี่ยบางทีหลอดมันจะขึ้นเร็วนะครับต้องระวังครับระวังให้ดีครับ มันจะมีปั่นหลอกด้วยนะเนี่ยแบบเมื่อกี้หลอดเต็มแต่มันไม่ปั่น ไม่รู้เพราะอะไรบางทีก็ปั่นบางทีก็ไม่ปั่น เนี่ยมันก็ดับพวกดรอปพวกเพชรดำพวกอะไรด้วย น้ำยาก็แพงนะครับ เก็บให้หมดหลอด สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน นี่ยางที่ได้เมื่อกี้ก็เส้นละแสนกว่าเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ
เยี่ยมไปเลย
เนี่ยพอไม่วิ่ง quest แล้วคอมผมมันไม่ lag ไปพอวิ่งปุ๊บแม่ง lag เลย ลองให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น หัวใจของฉันมัน
อ้าวทำไมรถวิ่งแค่นี้วะอ๋อเกียร์หมดไม่มีเกียร์
ที่เธอสัมผัสมันน่าจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ
มีเกียร์ไหมวะ ใส่เกียร์7ไว้ก่อน
มันเป็นเพราะเหตุใด
อุ๊ยเฮียโผล่มาตัดหน้าเฉย เฮียโดนตัดหน้าเสียหลักเลยสัตว์โวยขยะตะวัดตะถุนนี่เฮียไปแกตีนไป อีเฮียชนกูเฉย ขยะตะวัดตะถุนชิบหาย ขอโทษในคำหยาบนะครับผม
ฉันนั้นไม่เข้าใจเลยฉันนั้นแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่
ทางเดิมครับไปทางเดิมครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ
ว่ามันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้อง
ดู EXP เอานะครับก็กลับดู EXP เอานะครับแต่รอดูตานี้ก็ได้ว่า EXP ได้เท่าไหร่ตอนวิ่งจบ
รู้ว่าฉันมันไม่มีหัวใจ
ลืมให้ดูเหมือนกันเมื่อกี้
พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันภ ยายามถ้ามันจะไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วจะปล่อยให้เธอนั้นไป
ลงแบบคลิปชนชนบ้างลงคลิปไม่ชนเดี๋ยวคนแม่งบอกไม่ real time ลงชนชนดีกว่าเหี้ยไม่ต้องไปอัดหลายรอบ
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคน อย่างฉันต่อไปอย่าง
ถามจริงไอ้พวกที่อัดหลายรอบเอาคลิปที่ไม่ชนไม่ชน500 800 combo อะไรอย่างเงี้ยมีปะ เหี้ยอัดกี่รอบวะอยากรู้
รักเอ่ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันทีทำไมถึงเจ็บหรือดีใน
แต่บางคนก็เก่งจริงเขาก็อัดรอบเดียวครับ แต่ผมเนี่ย รอบเดียวก็เนี่ย
ทุกที่เศร้ามองอารมณ์
มีชนมีอะไรบ้างไม่ได้จริงจังไงมันเป็น quest ง่ายไง
รักเอ่ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อย
ผมเลยเล่นแบบไม่จริงจังอะไรมาก
อย่า ปล่อยให้ฉันนั้นคอยใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันนั้นแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยเธอไม่ต้องทำไปฉันไม่ร้องไห้หรือว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าจะอยู่คนเดียวไปจนวันตายว่ามันนั้นก็คงไม่ได้
real time ไปเลย
ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้าง
เอ้า
อย่าง
เหี้ยปุ่มจิ๊บหลุด
โอ้
โอ้โห
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจที่ใครก็พูดกันแต่ต้องรู้บ้างไหมฉันพยายามถ้ามันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยให้เธอนั้นไป
โอ้โหเลยเฉยเหี้ยขับเลยเฉย
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ Oh Mr. Paul
นี่บางตานี้ได้จุดดีครับไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปครับตรงไปเลยครับ
แม้ไม่เลิกลา แต่ฉันก็มั่นคง และจะซื่อตรงกับเธอเรื่อยไป โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงฉันไม่เปลี่ยนใจ จะรักตลอดไป อย่างไรคนคนนี้ แม้ไม่เลิกลา แต่ฉันก็มั่นคง และจะซื่อตรงกับเธอเรื่อยไป โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงฉันไม่เปลี่ยนใจ จะรักตลอดไป อย่างไรคนคนนี้
SP หมด
ก็จะ ฉันแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยเธอไม่ต้องทำไปฉันไม่ร้องไห้
ใช้ SP โคตรเปลืองเลยกู นี่ครับพอเข้าจุดนี้จะเป็นชนบอสนะครับจำไว้นะครับ
หรือว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าจะอยู่คนเดียวไปจนวันตายว่าวันนั้นก็คงไม่ได้
เฮ้ยเก็บ SP ไว้ก็ดีอยู่แล้ว
ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้
เดี๋ยวโดนปั่นเดี๋ยวโดนปั่นออกก่อนโอ้ยโดนจนได้
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่ต้องรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วก็ปล่อยให้เธอนั้นไป
วิ่งไอ้นี่เปลือง SP นะครับ
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
น่ะหลอดมันเต็มเร็วเห็นว่าบางทีมันโดนตีนแต่ก็ขับชนเสาไฟฟ้าเนี่ย ตึม
สวัสดีพี่ลีโอพุทธด้วยนะ
เห็นไหม
มาได้ยังไง
โอ้โห ติดบูทตามได้รีบติดบูทนะครับ ระหว่างทางเราก็เฉี่ยวรถเก็บหลอดเก็บอะไรไปด้วยนะครับ เก็บ SP ด้วย ติดบูทตามได้รีบตามนะครับ มีคนเม้นต์มานานและอยากเห็นชนรถบ้าง นี่นะครับ เขียวแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวมันขึ้นเยอะเฉียว
แอบรักคนมีเจ้าของมันคงไม่อินเทรนด์ Understand I will เวลา
มันคงไม่มีใครพลาดแบบไม่โดนปั่นไปเลยหรอกมันต้องมีคนโดนปั่นตลอด อยู่ที่ว่าใครจะโดนเยอะโดนน้อย ตาแรกผมไม่โดนเลยนะเว้ยถ้าผมไม่ทำให้ดู เรียบร้อยครับแตกครับ อันนี้เก็บได้หมดเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่ดอกไอ้สัตว์นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ อีกสักตาไหมไปอีกสักตาไหม ธุรกิจนี้ไม่น่ารวยว่ะไอ้เหี้ยมันน่าจะปรับเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ แต่ผมขึ้นภาพปกให้ ว่าภาพปกผมเคยออก3 เมตรจริงนะครับรอบเดียว3 เมตรและรอบต่อไปก็ได้2 เมตรต่อเนื่องเลยนะครับ ไหนๆใบวัวก็เหลือเดี๋ยวไปวิ่งให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกัน ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับธุรกิจนี้จะรุ่งหรือรวยครับมือพารวยกล้วยพาจน EP 3 ยางพังเปลี่ยนรอเลยครับ ทิ้งแม่งเลยครับ ผมสายฟาร์มนะครับผมไม่ได้มีเงินแบบแต่ก่อนแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับชีวิตผมล้มเหลวมากครับตอนนี้ เป็นเพราะตัวผมเองครับผมไม่โทษใครอะไรยังไงครับ ผมแย่จริงนะผม เล่น ไอ้ที่ผมเสียพนันไปล้านกว่าบาทเนี่ยคือชีวิตผมพังจริงนะเว้ย ใครรู้จักผมหรือเป็นเพื่อนผมเนี่ยเขารู้ดี ว่ามันพังขนาดไหน คอมผมก็ขาย รถผมก็ขายไม่เหลืออะไรเลย ไม่อยากเล่าใครอยากรู้เรื่องชีวิตผมให้ผมเล่าเม้นบอกได้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เม้นมาได้เลยครับ เม้นใต้คลิปนี้แหละ อยากถามเรื่องอะไรเม้นมาได้เลยครับเอาเรื่องแบบไหน อยากถามอะไรถามมาเลย Q&A เลย อันไหนที่ผมเคยพูดไปแล้วก็ ผมจะไม่ตอบนะครับจะเอาอันที่ ผมยังไม่เคยตอบอะที่ เรื่องว่าชีวิตทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรยังไง เรียนที่ไหนมาอะไรยังไงถามได้นะ เพราะยังไม่เคยตอบ แต่เรื่องอายุเรื่องบ้านอยู่ไหนเคยตอบแล้ว ตอบบ่อยแล้ว โอ้โหขับอย่างโง่โอ้โหเสาดูด เหี้ย ถ้ารอบนี้ไม่ drop ก็คือธุรกิจนี้กูเจ๊งนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวชอบแหกโค้งว่าตะเลิดตะเลิด กูไม่ได้ก๊อปกินเกมเมอร์นะตะเลิดอ่ะ ไอ้นั่นมันน้องชายผมชอบไอ้เหี้ยชอบคำว่าตะเลิดมันกวนตีนดี เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยเฉียวไม่โดน ป่วยเสียเวลาอีกเหี้ย ไอ้จีนผมคุยกันทุกวันนะครับผมไม่ได้ก๊อปมันนะครับตะเลิดเนี่ยบางคนเห็นผมพูดตะเลิดว่าผมก๊อปไม่ได้ก๊อปนะครับ มันน้องชายผมมานานแล้วแหละไอ้จีนนะ มีอะไรก็คอยช่วยกัน ผมชอบผมดูมันทุกคืนอ่ะ ดูก็บอกดูยอมรับตรงๆไม่ต้องไปแอคอะกูไม่เคยดูช่องนี้ช่องนี้ไม่แอคอะไอ้เหี้ยกูดูก็ดูแล้วกูชอบติดเอาคำพูดมันมาพูดกับคนที่บ้านตะเลิดตะเลิดอะไรอย่างเงี้ย มันกวนตีนดี ก็ไม่รู้ว่าภาษาโคราชว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเลยหรือเปล่า ตะเลิดน่าจะเลยแหละเหมือนไอ้เช่นนี้ตะเลิดไปแล้วเลยไปแล้วเหรอ ประมาณนั้น ขอเก็บ SP ก่อนละกัน รอบสุดท้ายครับถ้าไม่ได้ถือว่าเจ๊ง ธุรกิจนี้ ผมยังไม่ได้วิ่ง RF นะครับมันเลยไม่แรงรถผมอะ ไม่มี RF มีแค่ torque 10ช่องอื่นเขาลงวิ่งโหดกันแล้วกูลงวิ่งกากๆบ้างก็ได้ จะได้ไม่เหมือนใครแค่วิ่งชนกูก็ลงอ่ะไม่อัดหลายเทคอ่ะอัดเทคเดียวพอ เปลืองความจำคอมว่ะ ยังไงคนก็ดูถ้าลงเรียวๆแบบเนี้ยยังไงยอดวิวก็มีกูเชื่อเลย ถ้าไปนั่งอัดนั่งตัดแบบหาคลิปที่ดีที่สุดอย่างนั้นน่าจะคนดูน้อยนะ กูว่า ชนก็ลงไปเถอะเขาดูไม่เฟกดี แต่บางคนวิ่งแบบเทคเดียวไม่ชนเลยก็อันนั้นก็เก่งครับ บางอันที่ผมวิ่งแบบไม่ชนเลยก็คืออันนั้นอัดประมาณ 2-3 เทปนะครับ ภายใน1 ใน 3นี่แหละ ถ้าจริงจังอ่ะ แต่ถ้าคลิปไหน วิ่งกากๆก็เทคเดียวครับ เนี่ยแบบตาเนี้ยกูชนกากและไอ้ที่มัวแต่คุย โดนปั่นอีกดิเกือบ ช้าไอ้ที่รอบนี้ช้าจัดเอ้ยชนไม่ติดอีกโดนปั่นโอ้โหเกือบเหี้ยเอ้ย ข้อหาปั่นกูข้อหาปั่นโอ้โห เอ้ยมึงขับกวนส้นตีนมึงจะเข้าไปหารถเมล์พลังประชารัฐทำเหี้ยอะไรเอาเดี๋ยวกูไม่ผ่านนะเนี่ยไอ้เหี้ยปลาหัวร้อนนะเนี่ยเอาเฮ้ย what เอาไอ้เหี้ยรอบนี้ไม่ผ่าน โอ้ยสบายเหลือ3 นาที ถ้าหลังจากนี้กูชนดีก็สบาย เหี้ยไอพี ใบวัวไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยใบวัวมันต้องเกี่ยวรถ ผ่านอีกแล้วเกือบโดนแล้วกูเกือบโดนแล้วกู ผ่านครับยังไงก็ผ่านชิวๆชนกากๆอย่างนี้ผ่านเลยผมไม่เซียนนะครับชนรถ ไม่ถนัด มีน้ำยาก็กดไป กดไป เอา กดไป กดไปแพงนะเว้ยน้ำยาเนี่ย กูกดเพื่ออะไรวะกูไม่ได้เอาเวล อย่ารีบชนดีกว่า เอาชนไวไป บางคนเห็นผมติดบูทได้ตั้งแต่ SP 34ทำไงครับ RF ลดบูทนะครับ วิ่ง RF ครับ buff ได้ buff เพิ่มนะครับ ถ้าคนวิ่งครบก็จะได้ max เพิ่มมา160 boost overdrive 12เลยนะครับแรงมา 5-6 หน่วยเลยนะครับ RF มีประโยชน์นะแต่จะรีทุกวันอังคารนะ buff มันจะรีเราต้องมาวิ่งใหม่ทุกวันอังคาร ก็คือเราจะได้ buff เพิ่มมาหนึ่ง buff อะแต่เป็น buff โหดอะ buff เดียวพอ โอ้รอบนี้โคตรไกลเลยเฮีย รอบเมื่อกี้อย่างใกล้ ปกติผมชนไม่ไกลขนาดนี้นะ อัดคลิปแล้วเขินกล้องเหรอเขินกล้องเหรอ เฮีย ขายได้หมดเลยครับเก็บมาเลยครับ พอดรอปอีกที คลิปนี้ รายการมือพารวยกล้วยพาจนเจ๊งครับ ไปแล้วครับฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ YouTube ด้วย
หัวใจเลยปั่นป่